สวัสดีครับ มื้อนี้ พาพี่น้องเที่ยวเยี่ยมชมครับ คำชะโนดเมืองคงโคราช ลานธรรมอรหันตาหน่อแก้วฟ้าโพธิญาณครับพี่น้อง นี่ พาย่างเที่ยวเลยครับ วัดครูบาหน่อแก้วฟ้าโพธิญาณนะครับ อันนี้เป็นหนองใหญ่ หนองประจำบ้านเพิ่นครับ ณ บ้านหนองหญ้าขาว อำเภอคง จังหวัดโคราชครับ พี่น้อง พากันมา กราบไหว้สักการะกราบไหว้ขอพรครับ ปู่นาคาย่านาคี ที่เพิ่นได้ สร้าง ให้พ่อแม่พี่น้องได้กราบไหว้สักการะครับ มีพี่น้องมาจากหลายหม่องหลายบ่อน นะครับ ที่เพิ่นได้มา เนื่องในวันเสาร์อาทิตย์วันหยุด นะครับ ผมก็พาพี่พาน้องมา นี่ครับ นี่ ลานธรรม อรหันตาหน่อแก้วฟ้าโพธิญาณครับ นี่ครับคำชะโนดเมืองคง นี่มีหม่องกราบไหว้ ย่าหมูน้ำครับ เจ้าแม่กวนอิม โพธิสัตว์ กราบไหว้ขอพร ครับลานธรรม อรหันตาหน่อแก้วฟ้าโพธิญาณครับ ศรัทธาบารมีนะครับ ปู่นาคาย่านาคีครับ เบื้องบริเวณโดยรอบ พาพี่น้องเบื้องบริเวณโดยรอบก่อนครับเอาบุญมาฝากพี่น้องครับ เอาบุญมาฝาก ความสวยสดงดงาม เป็นจังบุญครับพี่น้องเป็นจังบุญ นี่ครับ ปู่อนันตนาคราช พี่น้องที่อยู่บริเวณใกล้เคียง อยากชมความสวยสดงดงามก็ มาเบิ่งกันได้หรือว่ามากราบไหว้ขอพร นะครับ นี่ คำชะโนดเมืองคงโคราชนะครับ ลานธรรมอรหันตา ครูบาหน่อแก้วฟ้าโพธิญาณครับวัด บ้านหนองยาขาวครับบ้านหนองยาขาวพี่น้อง นี่ กราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนครับ ท้าวเวสสุวรรณ บูชาพระพิฆเนศครับอันนี้กราบไหว้ขอพร หรือจะมากราบไหว้ขอพรนะครับ พระอินทร์ ทรงช้างเอราวัณนะครับช้างสามเศียร พี่น้อง อันนี้ก็เป็นเมืองโบราณเมืองเก่าประตูเมืองเก่าครับ สมัยขอม พระเจ้าชัยวรมัน นี่ครับ ความสวยสดงดงาม ให้ภาพบรรยากาศใหม่พ่อแม่พี่น้องของเราได้เบิ่งกัน ครับเพื่อพี่น้องท่านใด อยากมากราบไหว้อยากมาทำบุญอยากมาสักการะ บูชา นะครับ ครับเป็นลานธรรม เพิ่นกำลัง บูรณะเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างครับ เพื่อให้พี่น้องชาวพุทธศาสนิกชนนะครับเพื่อให้พี่น้อง คนใจบุญทั้งหลายนะครับได้ ร่วมกัน มากราบไหว้ขอพรนะครับ
ปู่เท้า สมศรี กุมารมีคุณธรรมนำเสริมส่ง เวสสุวรรณ เวโร อาโอมองค์ เอ๋ยที่มันองค์ มาลัน ที่กลาง ใจ ช่วยลูกให้ โชคดีทวีโชค อยู่ในโลกบริสุทธิ์อันสดใส ขอให้คิดสมหวัง ดังตั้งใจ เป็นพรชัย เทวา
พ่อแม่พี่น้องเขาถ้ำ ปู่ย่าครับ ช่างมีความสวยสดงดงามนะครับ ถ้ำปูนาคาย่านาคี แห่งลานอรหันตานะครับ ครูบาหน่อแก้วฟ้าโพธิญาณนะครับบ้านหนองหญ้าขาว อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา นี่ครับ ช่างมีความสวยสดงดงาม ครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ เป็นวันหยุดนะครับ เสาร์อาทิตย์อยากพา ลูกพาหลานพาพี่พาน้องนะครับมาเที่ยวมากราบไหว้สักการะ ขอพร นะครับก็ขอเชิญได้เด้อนะครับ ที่ ลานอรหันตาครับครูบาหน่อแก้วฟ้าโพธิญาณบ้านหนองหญ้าขาว อำเภอเมืองคงนะครับ จังหวัด นครราชสีมานะครับ ให้ผมพายังเที่ยวชมเบิงถ้ำ ถ้ำปูญา นะครับ คลังสมบัตินะครับ คลังสมบัติปูญา พี่น้องก็มากราบไหว้ขอพร
ขุมทรัพย์แรกคือแรกขุมทรัพย์แล้วเพื่อนเนี่ย
เอ้า มาจังได
นี่ครับ พาพี่น้องมานี่แหละครับ
เจ้
ครับ
มาหันหน้ามาหน่อย
พ่อพี่น้องสายบุญนะครับ ได้มาร่วมบุญสร้างบุญสร้างศรัทธาร่วมกันครับ นี่พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับรูปหล่อองค์เหมือนนะครับ นี่นี่พระปางนาคปก เอาบรรยากาศที่พาพ่อแม่พี่น้อง มาเฮ็ดบุญครับเมื่อนี้ครับเอาภาพบรรยากาศมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับออกธรรมมาแล้วนะบรรยากาศโดยรอบครับ มีพี่น้องญาติธรรมมากราบไหว้สักการะขอพรจากทั่วสารทิศครับเรื่องในวันหยุดนะครับบริเวณโดยรอบของลานอรหันตานะครับครูบาหน่อแก้วฟ้าโพธิญาณบ้านหนองหญ้าขาวอำเภอคง จังหวัดนครราชสีมาครับคำชะโนดเมืองคง จังหวัดนครราชสีมาครับผม คลิปนี้ อี พี นี้เอาสำนีก่อนครับสวัสดีเอาบุญมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนสุขคนครับผม